ถ้าวันนี้นะครับโต๊ะทำงานของคุณก็เล็กพื้นที่การทำงานก็จำกัดนะฮะคุณจะทำอย่างไรกับ PC ที่คุณจะนำมาใช้นะฮะวันนี้แอดมินก็มีทางออกมาให้นะครับสำหรับ MSI Pro DP 130 ซึ่งอยู่ด้านข้างแอดมินก็นี่เองนะครับเป็น PC ขนาดเล็กประมาณสัก1 ใน 4 ของคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปนะครับแต่มาพร้อมกับขุมพลัง Intel Core i5 ได้การ์ดจอแยกอีกด้วยนะครับที่สำคัญมี Windows 11 พร้อมใช้รวมไปถึงนะครับเมาส์คีย์บอร์ดไร้สายจัดมาให้เต็มเลยนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำความรู้จักกับ PC รุ่นนี้นะครับเรามาดูคำถามน่าปวดหัวกันดีกว่านะครับว่าระหว่างคอมแบรนด์กับคอมประกอบเลือกแบบไหนดีครับ สำหรับทั้ง 2 รูปแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็น PC ที่ใช้งานได้ทั้งคู่นะฮะเพียงแต่ว่าทั้งแบรนด์เองนะครับแล้วก็ PC ประกอบเองก็มีข้อดีที่ต่างกันออกไปนะครับสำหรับ PC ประกอบนะครับมันก็ดีตรงที่คุณสามารถเลือกฮาร์ดแวร์ได้ด้วยตัวเองนะครับรวมไปถึงคุณสามารถจับ match อะไรต่างๆได้แต่ในสิ่งเหล่านั้นนะครับคุณจะต้องมีความรู้แล้วความเข้าใจในเรื่องของฮาร์ดแวร์พอสมควรแล้วก็มีร้านที่วางใจได้ในการที่จะประกอบคอมให้คุณนะฮะหรือว่าคุณต้องมาประกอบเองแต่สำหรับ PC แบรนด์นะครับคุณไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากมายนะฮะเขามีให้เลือกอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเรื่องของการ optimize อะไรต่างๆเตรียมพร้อมไว้สำหรับคุณนะครับคุณแค่ซื้อไปเปิดเครื่องขึ้นมาก็ใช้งานได้แล้วนะฮะแต่อีกเรื่องนึงนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนั่นคือเรื่องของการรับประกันนะครับสำหรับ PC ประกอบก็หลายท่านก็จะทราบดีนะครับว่าฮาร์ดแวร์แต่ละตัวเนี่ยจะรับประกันไม่เท่ากันนะฮะบางรุ่นก็เป็น1ปีบางรุ่นก็3ปีบางรุ่นก็5ปีนะครับแต่ละชิ้นไม่เหมือนกันเลยนะครับแล้วคุณเองเนี่ยจะต้องไปทำการเคลมด้วยตัวเองนะฮะหรือว่าจะไปฝากร้านเคลมอะไรก็ตามนะครับแต่นั่นหมายความว่าคุณจะต้องรู้ด้วยว่าฮาร์ดแวร์ตัวไหนมีปัญหาแต่สำหรับ PC แบรนด์นะฮะก็รับประกันเท่ากันหมดเลยนะส่วนใหญ่นะครับทุกชิ้นส่วนทุกฮาร์ดแวร์เนี่ยเขาจะประกันในระยะปีที่เท่ากันนะครับและถ้าเกิดปัญหานะครับก็มักจะมีส่วนที่เป็น service เนี่ยมาคอยบริการให้กับคุณนะฮะหรือว่าคุณไม่ต้องยกไปเองก็ได้เขามาถึงที่นะครับมาเคลมมาเช็คแล้วก็ถอดเปลี่ยนนะครับหรือว่ายกไปนะครับแล้วซ่อมเสร็จก็ยกกลับมาให้คุณนะฮะอันนี้คือสะดวกไม่ต้องเดินทางแล้วคุณก็ไม่ต้องเหนื่อยด้วยครับตัวอย่างเช่นนะครับ PC จากทาง MSI ที่แอดมินก็นำมาให้ดูในวันนี้นะครับเขารับประกัน3ปีในทุกชิ้นส่วนซึ่งมีปัญหาในส่วนไหนนะครับก็แจ้งทาง service นะครับเขาก็จะยกกลับไปซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็ยกกลับมาให้คุณสะดวกสบายเลยทีเดียวครับ อย่างเช่นในวันนี้นะครับ PC ที่แอดมินก็นำมาให้ดูกันเป็นรุ่น MSI Pro DP 130 นะครับซึ่งเขามีให้เลือกถึง 7 โมเดลด้วยกันนะฮะโดยเริ่มต้นที่ Intel Pentium นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ Integrated Graphics RAM 8 นะครับมี SSD มาให้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 14,900 บาทนะครับและขยับไปเรื่อยๆนะครับก็มี Intel Core i5 Intel Core i7 ส่วนกราฟิกนะครับก็จะมีให้เลือกทั้ง GeForce GT 1030 นะครับแล้วก็ GeForce GTX 1650 แล้วก็ขยับราคากันไปนะครับ แต่ที่สำคัญนะฮะเขามี Windows 11 Home มาให้รวมถึงการรับประกัน 3 ปีนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกันหมดทุกโมเดลเลยนะฮะ อันนี้น่าสนใจครับ เรามาเริ่มต้นดูที่ดีไซน์ของ MSI Pro DP 130 รุ่นนี้กันก่อนครับสำหรับ PC รุ่นนี้นะครับเข้ามาในสไตล์ที่ค่อนข้าง slim นะฮะแล้วก็ดู compact มากๆเลย แต่มันเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านแล้วก็คอนโดมิเนียมหรือว่าที่พักของคุณได้ดีเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีพื้นที่จำกัดมีโต๊ะเล็กๆเนี่ยก็สามารถวางได้นะครับ เพราะไซส์ของเขาแค่ 13 ลิตรเท่านั้นเอง ความกว้างก็ประมาณ 9.5 เซนนะครับ แล้วก็ยาวประมาณสัก 42 เซนติเมตรเท่านั้น จะเห็นได้ว่านะครับจะมีพื้นที่เหลือใช้ให้คุณทำงานได้มากขึ้นนะฮะบนโต๊ะทำงานครับ มาดูที่ดีไซน์ของ MSI Pro DP 130 รุ่นนี้กันดีกว่านะครับ จะเห็นได้ว่าตรงด้านหน้านะครับเขาจะมีช่องๆเล็กๆเอาไว้นะครับ ตรงนี้นอกจากให้ดูสวยงามแล้วนะครับ ด้านในเนี่ยยังมีช่องเล็กๆในการระบายความร้อน ปุ่ม power ครับ อยู่ตรงด้านบนสุดนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีแสงไฟสีขาวขณะที่ทำงานครับ ย้ายลงมาก็จะเป็นหูฟังนะครับ 3.5 มิลลิเมตรแล้วก็แจ็คที่เป็นไมค์นะครับผม ขยับมาก็เป็น USB 2.0 นะ ตรงนี้เป็น Type A ให้ 2 ช่อง แล้วก็ USB 3.2 นะครับที่เป็น Type A ให้อีก 2 ช่องนะครับ แล้วก็ USB ที่เป็น Type C ให้อีก 1 ช่องครับ ส่วนไฟสถานะนะครับ ก็มีแค่จุดเดียวตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีโลโก้ที่อยู่ด้านล่างที่เป็นโลโก้ MSI แบบนี้ครับ มาดูที่ด้านซ้ายกันบ้างนะครับ ตรงนี้เขาจะเจาะช่องเอาไว้ แล้วก็มีตะแกรงใช้ในการระบายความร้อนนะครับ ตรงด้านในเนี่ยเราจะเห็น Heatsink สำหรับ CPU Intel Core i5 1250F นะครับ แล้วก็มีกราฟิกการ์ดที่เป็น GeForce GT 1030 นะฮะ แล้วก็ Power Supply ด้านล่าง ส่วนตรงกลางก็จะเห็นเป็นในส่วนของ SSD นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ detail กันนะฮะ อันนี้ก็ใช้ในการระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ ส่วนทางด้านขวานะครับจะเป็นฝาปิดทึบสนิททั้งหมดเลยนะครับ จะมีแค่โลโก้ Intel Core i5 แล้วก็ HDMI อยู่ทางมุมด้านล่างเท่านั้นเองครับ และด้านหลังนะครับถือว่าเป็นจุดสำคัญเลย เพราะว่าพอร์ตมากมายที่เขาให้มาเนี่ยจะอยู่ด้านหลังทั้งหมดนะครับ โดยพอร์ตเนี่ยจะประกอบไปด้วย USB 3.2 Type A นะครับให้มา 2 ช่อง USB 2.0 Type A ให้มาถึง 4 ช่องด้วยกันนะครับ RJ45 สำหรับการต่อ Gigabit LAN นะครับ คุณสามารถใช้ได้ถ้าสะดวกนะ คือหลายออฟฟิศก็จะเป็นแบบนั้น แต่ว่าถ้าไม่สะดวกเนี่ยใช้งานไร้สายก็ได้นะครับ เขามี Wireless LAN มาให้ในตัว พอแสดงผลมีทั้ง Display Port Out นะครับ แล้วก็ HDMI VGA out นะครับ อย่างละ 1 พอร์ต ส่วนอื่นๆนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวก Line in Line out นะครับ ไมโครโฟน COM port นะครับ อันนี้สำคัญเลยสำหรับคนที่ทำงานในออฟฟิศนะ เพราะว่าอุปกรณ์สำนักงานหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ยังคงใช้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปริ้นเครื่องคิดเลขหรืออะไรก็ตามแต่ครับ และบางคนนะครับก็กังวลว่าเฮ้ยแล้ว PC เล็กๆแบบนี้มันจะโยกไปโยกมาเวลาที่คุณวางอยู่บนโต๊ะหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่าทาง MSI เนี่ยเขาให้ตัวฐานรองมา 2 ชิ้นแบบนี้เลยนะฮะให้คุณสามารถวาง PC ที่ว่าเนี่ยลงมาบนฐานรองแบบนี้นะครับแล้วมันก็ยึดแน่นมากๆเลยโดยที่มันไม่โยกคอนให้สั่นแบบง่ายๆนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะล้มหรือมันจะหล่นเวลาที่คุณเคลื่อนย้ายนั่นเองครับคือไม่ใช่แค่เรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับที่เขาประกอบเข้ามามีเรื่องของ Windows อะไรใส่เข้ามาด้วยนะครับที่เขา bundle มาให้ก็ยังมีเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดในแบบไร้สายนะครับคุณสามารถใช้ receiver หรือว่าตัวรับที่เป็น USB แบบนี้นะครับในการที่จะต่อเข้ากับ USB แล้วก็ใช้งานได้เลยนะฮะส่วนตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาจะให้มาเป็นแบบไร้สายนะครับลักษณะแบบนี้เลยมีปุ่มมัลติมีเดียแยกมาต่างหากให้ใช้งานด้วยนะครับแล้วก็เป็นปุ่มแบบสั้นๆนะครับอันนี้กดไม่ต้องเยอะมากก็สามารถใช้งานได้แล้วตอบสนองได้ไวนะฮะแล้วก็มี number pad มาให้อีกด้วยในส่วนของทางขวานะครับและอีกอันหนึ่งก็คือตัวเมาส์ไร้สายเช่นเดียวกันนะฮะอันนี้ก็ให้มาด้วยเป็นเมาส์แบบที่คุณใช้ถ่านนะครับแบบ 3A จำนวน 2 ก้อนก็ใช้งานได้แล้วนะครับโดยใช้ร่วมกับตัว receiver ตัวเดียวกันกับตัวคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับและตัวเมาส์เนี่ยก็จะมีโลโก้ MSI แบบนี้นะฮะแล้วก็มีปุ่มอะไรเรื่องของความละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พื้นฐานนะคุณสามารถใช้งาน scroll นะครับคลิกอะไรต่างๆได้สนุกมือเลยครับแล้ววันนี้นะครับแอดมินก็มีตัวอย่างของจอภาพนะครับถ้าหลายคนยังนึกไม่ออกว่าจะใช้จอแบบไหนดีนะครับโดยเป็นจอจากทาง MSI ในรุ่น Modern MD 241 นะครับโดยจอรุ่นนี้นะครับออกแบบมาสำหรับคนทำงานการใช้งานในภายในบ้านก็ได้นะครับไลฟ์สไตล์การทำงานอะไรต่างๆรวมไปถึงความบันเทิงก็ได้เช่นเดียวกันโดยมีพื้นที่แสดงผลนะครับขนาด 24 นิ้วเป็นความละเอียดแบบ Full HD พร้อมกันนี้แล้วนะครับคุณยังสามารถปรับอะไรก็ง่ายนะไม่ว่าจะเป็นการหันซ้ายหันขวานะครับการเลื่อนปรับความสูงการปรับมุมก้มเงยก็ทำได้หมดนะฮะและที่สำคัญคุณยังสามารถใช้จอเนี่ยต่อแบบ multi monitor ได้อย่างสบายตาเลยเพราะว่าขอบของจอเนี่ยเขาทำมาบางเฉียบเลยนะฮะอย่างที่คุณเห็นเลยนอกจากนี้นะครับสมมุติว่าถ้าคุณมีโน้ตบุ๊กเกมมิ่ง MSI อยู่สักรุ่นหนึ่งนะครับแล้วอยากจะต่อจอใหญ่เพื่อเล่นเกมเนี่ยคุณสามารถใช้จอนี้ได้นะแค่ต่อสาย USB-C ที่รองรับการแสดงผลก็สามารถส่งสัญญาณจากโน้ตบุ๊กมาเข้าจอเล่นเกมได้เลยนะครับอันนี้แบบ cool มากๆนะฮะน่าใช้มากๆมาดูที่สเปคกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้นะที่แอดมินก็ได้รับมาทดสอบเนี่ยก็จะใช้ CPU Intel Core i5 12400F นะครับรุ่นนี้จะทำงานแบบ6 Core 12 Thread นะฮะแล้วก็เมนบอร์ดก็จะเป็น H610M นะครับจากทาง MSI ในรุ่น Pro GDDR4 นั่นเองนะครับ Memory ให้มา 8 GB เป็น DDR4 นะครับ 200 ใน PC เครื่องนี้นะครับ คุณสามารถอัปเกรดได้อีก 1 สล็อตนะฮะ เพราะว่ามีสล็อตมาให้ถึง 2 ช่องด้วยกัน เรื่องของกราฟิกนะครับ จะเป็น NVIDIA GeForce GT 1030 ซึ่งเป็นการ์ดจอแยกนะครับ แล้วก็มี VRAM เนี่ยให้ 2 GB ด้วยกันนะฮะ อันนี้คือสเปคต่างๆที่ใส่เข้ามาใน PC เครื่องนี้ครับ แล้ว SSD ที่ติดตั้งมาให้นะครับ เป็นแบบ M.2 NVMe PCI Express นะฮะ รุ่นนี้ให้ความเร็วในการ read อยู่ที่ 3,211 เมกะไบต์ per sec นะครับ แล้วก็การ write อยู่ที่ 1,530 เมกะไบต์ per sec ซึ่งถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนทำงานแล้วก็ใช้งานทั่วๆไปเลยครับ เรามาดูการทดสอบกันดีกว่านะครับ เริ่มต้นด้วย PC Mark 10 นะครับ ตัวนี้จะให้สกอร์ในการทดสอบโดยรวมอยู่ที่ 5,267 นะฮะ แล้วก็จุดเด่นๆก็อยู่ที่ Essential นะครับ นั่นคือใช้สำหรับการทำงานการประชุมออนไลน์นะครับ หรือการท่องเว็บนั่นเองนะ ให้คะแนนได้มากถึง 9,555 คะแนนนะครับ ส่วนที่เป็น Productivity ก็ถือว่าพอใช้ได้เลยครับ ทีนี้เรามาทดสอบในด้านกราฟิกกันบ้างจริงๆแล้วก็ถือว่ามันก็จะโหดเกินไปสำหรับ PC ในสไตล์แบบนี้นะครับ แต่เราก็ทดสอบให้ดูว่าเขาสามารถผ่านการทดสอบได้นะฮะ อันนี้ Cinebench นะครับ เป็นตัวแทนของ Cinema 4D นะครับ เกี่ยวกับการ render กราฟิกล้วนๆ คะแนนที่ได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยสำหรับ Cinebench R15 นะครับ ในส่วนของ Cinebench R20 ก็จะได้ประมาณ 4,738 point นะฮะ และ Cinebench R23 อันนี้ก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะครับ อันนี้ใช้ CPU ในการทำงานแบบล้วนๆ ซึ่งเขาก็ผ่านมาได้แล้วก็คะแนนในการทดสอบก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยครับ ทีนี้เรามาดูการทดสอบในด้านของเกมกันบ้างดีกว่านะครับ แม้ว่าจะใช้กราฟิกการ์ด GT 1030 นะครับ แต่ว่าก็ยังแสดงศักยภาพในการทดสอบด้วยการผ่านการทดสอบทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 3D Mark ที่เป็น Time Spy นะครับ ได้ Overall 747 ครับ ในส่วนของ Fire Strike นะครับ ได้ 1,704 ครับ และในส่วนของ Night Raid นะฮะ อันนี้จะได้ 8,485 คะแนนครับ และ PC เครื่องเล็กขนาดนี้นะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าเอาไปวางในห้องทำงาน หรือว่าห้องส่วนตัวเนี่ยแล้วใช้งานเนี่ยเรื่องการระบายความร้อนจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้แอดมินก็ทดสอบให้ดูนะครับ ด้วยการใช้โปรแกรม OCCT ในการทดสอบนะครับ ผลที่ได้นะครับ อุณหภูมิเนี่ยจะนิ่งๆอยู่ที่ประมาณสัก 55 ถึง 58 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ไปพีคสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 78-79 องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าระบบสามารถระบายความร้อนได้ดีบนห้องนะครับ ที่ควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก 25 องศาเซลเซียสครับ และสำหรับคนที่มีหน้าที่ในการทำงานด้านภาพนะครับ คุณจะตกแต่งภาพจะเป็นภาพในครอบครัวของคุณเพื่อนแฟน หรือว่าทำงาน Presentation นะฮะ รวมไปถึงคนที่เรียนออนไลน์ หรือเรียนที่ต้องส่งงานประชุมงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ คุณก็สามารถตกแต่งภาพได้นะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราทำมาให้ดูนะครับ คุณจะเลื่อนขยายนะครับ จะ zoom in zoom out นะฮะ หรือว่าจะปรับแต่งเรื่องของความสว่าง เรื่องของสี เรื่องของอะไรต่างๆ ได้นะครับ โดยที่ไม่ได้สะดุดอะไรมากมายนะครับสำหรับคนที่ใช้งานเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับ PC เครื่องนี้เนี่ยมันยังตอบโจทย์การทำงานของคุณได้มากพอสมควรเลยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีแล้วกันนะครับสำหรับคนที่จะใช้ PC เครื่องเล็กๆแบบนี้ในการทำงานครับ มาดูการทดสอบเกมกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็น Dota 2 นะฮะ หลายท่านก็น่าจะยังคงชื่นชอบแล้วก็เล่นเกมแนวๆนี้กันอยู่นะครับ อันนี้มาให้มาเป็นตัวอย่างนะครับ ตัว frame rate ที่เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 120 frame per sec นะครับ แต่ว่าอยากให้ดูว่าเราตั้งอะไรไว้นะฮะ สำหรับการตั้งค่าของเรานะครับเป็น Full HD แล้วตั้งเป็นแบบ Fast Paced ไว้นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่ได้แบบ รู้สึกว่าไม่อยากให้ภาพมันแตกดูแล้วมันไม่สวยนะครับ คุณลองขยับดูได้นะฮะ อันนี้ลองขยับไปที่ประมาณสักเกือบเกือบ best looking แล้วนะครับ แล้วก็เป็น Full HD นะ ลอง apply ดู อ่ะ ลองดูนะครับ คือภาพสวยขึ้นนะบัด now เลยนะฮะ แล้วก็ตัว frame rate เนี่ยมันร่วงลงมาก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ประมาณ 40 frame per sec ซึ่งเป็นจังหวะที่สวยนะครับ เพราะว่าที่ไม่ได้ปรับโหมดเป็นแบบ best looking เลยเนี่ย มันก็จะทำให้ frame rate มันร่วงไปกว่านี้นะครับ ณ เวลาเนี่ยกำลังดีเลย คุณเห็นไหมครับภาพที่ได้เนี่ยมันมีความสวยงามนะเอฟเฟกต่างๆ ที่การโจมตีอะไรต่างๆ ก็ยังไหลลื่นอยู่นะครับ มันจะช่วยคุณเล่นเกมได้อย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ มาถึงอีกหนึ่งเกมนะครับ นั่นคือ PUBG นะฮะ ก็ยังเป็นเกมที่อินอยู่ในหลายดวงใจใครหลายคนเอางี้ดีกว่านะครับ ซึ่งเราก็ให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างสำหรับการเล่นเกมนะฮะ เราดูว่าเราตั้งอะไรไว้นะครับสำหรับค่า setting นะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นแบบ very low นะครับ render scale อยู่ที่ประมาณ 90 นะครับ ส่วนต่างๆก็มีการปรับอะไรไว้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น very low ทั้งนั้นนะฮะ อันนี้เดี๋ยวมันก็ขออนุญาต หาที่หลบภัยก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไม่ทันได้ดูกันครับ ก็ frame rate ตอนนี้นะครับ ถ้าเป็น very low เนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณสัก 35ถึง40 frame per sec นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่คุณสามารถเล่นได้นะครับ ถึงจะมีเอฟเฟกอะไรต่างๆ มากระทบนะครับ ก็เชื่อว่าไม่ต่ำไปกว่า 25 frame per sec หรือ 30 frame per sec นะครับ แล้วก็ตอนนี้เท่าที่เราขยับตัวเห็นนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าไปได้ดีนะ และถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานไปด้วยนะครับ หรือว่าต้องการเทรดหุ้นไปด้วย แล้วก็อาจจะติดตามข้อมูลอะไรต่างๆ ที่เป็นข่าวสารตามไปด้วยนะครับ คือทำงานแบบ multitask นะฮะ เรามาทดสอบให้ดูนะครับว่า PC MSI Pro DP130 รุ่นนี้นะครับ มีศักยภาพในการตอบโจทย์ให้กับคุณได้มากน้อยเพียงใดนะฮะ โดยที่เราเปิดการทำงานนะครับ ให้คุณทั้งเทรดคริปโตเคอเรนซีนะฮะ อันนี้เปิดดูแบบเรียลไทม์นะครับ แล้วก็มี YouTube ไปด้วยนะครับ เปิดทั้งวิดีโอที่เป็น YouTube นะฮะ อันนี้ก็ถือโอกาสแบบปรับเป็น Full HD ไปเลยนะครับ อันนี้เปิดเอาไว้นะครับ แล้วก็ดูเว็บไปด้วยนะฮะ คุณอาจจะยัง ต้องการที่จะหาข้อมูลในการเลือกซื้อ PC หรืออะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ สเปค อันนี้เราเปิดไว้ประมาณสัก 7-8 แท็บนะครับ แล้วก็มีเป็น Active นะครับ เกือบทั้งหมดเลย อันนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัว RAM ที่ให้มา8 GB เนี่ยเขาพอใช้หรือเปล่านะครับ อันนี้เท่าที่ดูนะครับ คือตัว Memory ตรงนี้ที่เขาระบุไว้นะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณสัก5 GB ที่ใช้อยู่นะตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าก็พร้อมสำหรับการใช้งานนะ8 GB ถือว่าทำงานได้ดีพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าในส่วนของแอดมินก็เองนะครับ แนะนำว่าอยากจะให้เพิ่มอีก8 GB เป็น 16 GB มันก็จะทำงานได้ลื่นขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คงได้เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับศักยภาพในการทำงานของ MSI Pro DP130 Mini PC เครื่องเล็กๆแบบนี้นะครับ ซึ่งตามจริงแล้วไซส์เขาประมาณสักเศษ1/4ของ PC Desktop ทั่วๆไปนะครับ แต่ประสิทธิภาพในการทำงานนั้น นอกเหนือจากการทำ Word Excel PowerPoint หรือว่าท่องอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้งานในสำนักงานเนี่ยยังได้ประโยชน์ในด้านของการตกแต่งภาพนะครับ หรือว่าทำ Presentation ทำวิดีโอ Present ก็สามารถใช้งานได้นะครับ หรือว่าคนที่จะเริ่มต้นจากงานวิดีโอแบบง่ายๆเนี่ยก็สามารถทำได้ครับ แต่ที่สำคัญนะฮะเขายังมาพร้อมกับการเชื่อมต่อที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไร้สายทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมาส์คีย์บอร์ดที่เขา bundle มาให้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ใช้สายแลนนะ เอาจริงแค่สายไฟแค่เส้นเดียว คุณก็สามารถทำงานได้แล้วครับ และที่สำคัญแม้ว่าจะมีเครื่องเล็กๆแบบนี้นะครับ มิติเนี่ยไม่ได้ใหญ่โตเลยนะ แต่เขาให้พอร์ตมาแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังก็ตามนะครับ และที่สำคัญนะครับ มี Windows 11 Home มาให้คุณใช้เลยฮะ เปิดเครื่องขึ้นมาก็พร้อมใช้งานได้เลยครับ การรับประกันอีก 3 ปีในทุกชิ้นส่วนนะ อันนี้คุณมั่นใจและอุ่นใจได้ มีช่างหรือมีเจ้าหน้าที่นะครับ มารับเครื่องของคุณไปซ่อม แล้วก็นำส่งกลับมาให้โดยที่คุณไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปไหนเลยนะฮะ อันนี้สบายใจได้เลย ก็ต้องขอบคุณนะครับ ทาง MSI ที่ส่ง PC เครื่องนี้มาให้เราได้ทดลองกันนะครับ ก็ถือว่าประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างประทับใจเลยทีเดียวครับ เมื่อเทียบกับมิตินะ ถือว่าโอ้โหตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามกัน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก็แล้วก็ Channel ABS ด้วยนะครับ ครั้งหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ